Earth Sakura Film.
ตอนรักนี้ไม่มีค่า อี พี สี่ ไลค์ ซับสไครบ์ กระดิ่งการแจ้งเตือน รักนี้ไม่มีค่า อี พี สี่ มาแล้วนะครับ หายไปหลายวันเลยนะครับสำหรับรักนี้ไม่มีค่านะ ลงเป็นเรื่องอื่นแทนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอร่อยดีนะไวโอเลต
ใช่ นี่พวกเธอ หยุดฟังฉันก่อนสิ
อ้าวน้ำชาทำไมเธอไม่อยู่กับแฟนแล้วก็เฟียล่ะแล้วก็เฟื่องด้วยเขาย้ายเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนั้นแล้วไม่ใช่หรอ เอ๊ะเธอจะนั่งคุกเข่าทำไม
เอ๊ะเธอจะนั่งคุกเข่าทำไม ขอโทษนะที่ฉันร่วมมือกับยายแฟร์เพื่อกลั่นแกล้งพวกเธออะเฟียกับเฟื่องก็โดนบังคับให้เข้ากลุ่ม ตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้ว ฉันขอเป็นส่วนหนึ่งกับกลุ่มพวกเธอได้หรือเปล่านะ ฉันไม่เหลือเพื่อนเลย
เออไอที่ว่าจะเข้ากลุ่มอ่ะนะน้ำชาฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะเธอสามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเราได้นะเอาไหมล่ะ
น้ำชา เธอเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเราก็ได้นะ กลุ่มเราจะได้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะ เอางั้นเหรอ ใช่
ใช่มาไปซ้อมมวยกันก่อนเลยตอนนี้
นายกั๊กนายอย่าเอาเรื่องที่ฉันสูบบุหรี่เนี่ย ไปบอกป๊าป๊านะ ถ้านายเอาไปบอกเมื่อไหร่ เงินเดือนนายจะถูกลดลง ครั้งละหนึ่งหมื่นบาท
โอเคครับ คุณหนู ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วครับ ผมสัญญาผมจะไม่เอาเรื่องที่คุณหนูสูบบุหรี่ไปบอกใครเลย
ดีมาก จอดเลย เอ๊ะฉันอยากมีแฟนแบบพี่แจ็คอะพี่แจ็คเขาเป็นผู้ชายดี หน้าตาหล่อ แต่ทำไมเขาไม่เคยชายตามองฉันบ้างเลยอะอืมฉันลองไปขอพ่อดีกว่า พ่อฉันมีอภิสิทธิ์ทุกอย่าง พ่อฉันอุปถัมภ์โรงเรียนนั้นอยู่ด้วย เออพ่อคะ หนูขออะไรอย่างหนึ่งสิคะ
แกมีอะไรล่ะ
หนูอยากมีแฟนนะคะพ่อ และเด็กที่โรงเรียนนั้นน่ะ เขาชื่อแจ็คนะคะ เป็นลูกชายของครูแป้ง หนูอยากเป็นแฟนเขามากเลย แต่เขาไม่เคยชายตามองหนูเลย หนูอยากมีอ่ะ พ่อช่วยหนูหน่อยได้ไหม
อะไรนะ จิตใจคนแล้วก็ความรักอะ่ะ มันบังคับกันไม่ได้หรอกนะ พรีมกับแจ็คเขาชอบกันอยู่ ก็ปล่อยเขาไป แกก็ไม่ต้องไปยุ่งไปหาใหม่เอาเองแล้วก็แล้วกันนะ
โหคุณพ่อ แค่เรื่องแค่นี้คุณพ่อก็ทำให้หนูไม่ได้ ทำไมเรื่องอื่นคุณพ่อยังตามใจหนูได้เลย หนูโกรธคุณพ่อแล้ว
คุณแป้งเธอก็ได้รับอภิสิทธิ์ทุกอย่างจากบริษัทสามีของเธอ นั่นก็คือไอ้จ๊อบ และถ้าเราเอาครูแป้งมาทำเป็นเมีย บ้านเราก็จะมีอำนาจมหาศาลเลย
คุณจ๊อบแม้ว่าฉันจะเปลี่ยนสีผมใหม่ ชีวิตฉันก็ดูสดใสขึ้นนะ แต่ฉันก็ยังนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะคุณจ๊อบ
ไม่ใช่แค่แม่คิดถึงคนเดียวนะครับพ่อ ผมก็คิดถึงพ่อเหมือนกัน แม่ครับ เดี๋ยวเย็นวันนี้น้องพรีมมาเยี่ยมบ้านเรานะ น้องพรีมเขาขอมาพักบ้านเราสักสองสามวันนะครับ ให้น้องเขานอนกับแม่นะ
พรีมนี่เก่งนะ เขาไม่มีพ่อแม่แต่เขายังอยู่ได้ แต่บ้านเรานี่สิ แค่คุณจ๊อบเสียไป สีสันในบ้านเราก็เจือจางลงในทุกๆวันเลยนะแจ็ค อือหือ มีใครอยู่ไหมคะ กล่องของขวัญที่พี่แจ็คห่อให้นี่มันก็หนักเหมือนกันนะ วันนี้วันเกิดครูแป้งซะด้วย มันเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนะแจ็ค
แม่จำไม่ได้เหรอครับ ว่าวันนี้วันเกิดแม่อะแล้วน้องพรีมอยู่ไหนล่ะครับ อ้าวจมดินไปแล้ว
โอเคค่ะ พอดีว่ามันบั๊กนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะครูแป้ง ลืมวันเกิดตัวเองได้ไงอะคะ
Earth Sakura Film.
นี่ค่ะพี่แจ็คครูแป้ง ช่องเนี้ยสนุก พี่เอิร์ธอะทำละครสนุกทุกเรื่องเลย
เฟือง ฉันหงุดหงิดมา ฉันขอตบเธอสักสองสามฉากได้เปล่านะ ฉันก็จ่ายเงินเดือนให้เธอตลอดทุกเดือนเลยนะ เฟื่อง คิดดีๆสิ
แต่ว่า
แต่อะไร เฟื่อง ฉันก็จ่ายเงินเดือนให้เธอ ใช่ไหมเฟีย คือว่าฉันขอผ่านก็แล้วกันนะ ฉันปวดท้องอะห้ามเอาเรื่องที่ฉันทำร้ายไปบอกใครทั้งสิ้นเลยนะ ไม่งั้นเธอจะโดนไปด้วยนะ ถ้าเธอไม่อยากโดนฉันทำร้าย เธอก็สูบบุหรี่มวนนี้ซะสิ หรือว่าถ้าเธอไม่ชอบแบบมวน ฉันก็มีแบบพอร์ตให้นะ เอามาสิ เธอจะเอาแบบไหนบอกฉันมาเลย ม้วนหรือพอร์ต บอกมานะ
คือว่าฉันขอโทษนะแฟร์มีอย่างอื่นให้ฉันทำหรือเปล่า ให้ฉันเลียเท้าเธอก็ได้ ที่ไม่ใช่เป็นการสูบบุหรี่อ่ะ ฉันไม่ชอบ
โอเค เธอไม่ชอบบุหรี่ไม่เป็นไรนะ งั้นฉันขอเปลี่ยนเป็นการตบเธอสักฉากก่อนแล้วกันนะเฟื่อง อ่า นี่ยังไม่จบนะ ก็แค่เริ่มต้น มีอีกหลายฉากเลยแหละ ขอโทษนะ ขอโทษนะเฟื่อง ฉันตัวเล็กเกินไป ฉันนี่มันขี้ขลาดตาขาวจริงๆเลย
โอเคครับทุกคน อี พี สี่ วันนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้พี่เอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ